กลับมารับชมสุดยอดข่าวครับ จับตาขวาใหม่ ทักษิณปลุกชีพกอรมน อาวุธการเมือง ย้อนรอยทักษิณคิดยุบกอรมน แต่ไม่ทำ จับตาเพื่อไทยยุคผู้นำขวาใหม่ หนีไม่พ้นใช้องค์กรซ่อนเงื่อน ในภารกิจสกัดพรรคก้าวไกล ปักธงความคิดทักษิณคิดยุบกอรมน แต่ไม่ทำ วันที่เพื่อไทยรับบทขวาใหม่ หนีไม่พ้นใช้องค์กรนี้ ในภารกิจสกัดคลื่นสีส้ม ย้อนรอยไทยรักไทยทักษิณใช้กอรมนดับไฟใต้ กุนซือหัวก้าวหน้าเสนอยุบทิ้ง ไม่ทันได้ลงมือทำ โดนทหารยึดอำนาจ กอรมนองค์กรนี้ถูกพูดถึงมากมายในช่วงนี้ เพราะเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหม เพิ่งยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีแนวคิดยุบกอรมน หลายคนคงจำได้ช่วงรัฐบาลไทยรักไทย ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรี สมัยนั้นได้มีแนวคิดยุบกอรมน เพราะมันพ้นยุคพ้นสมัยปราบคอมมิวนิสต์มาแล้ว สำหรับองค์กรกอรมนใหม่ในวันนี้ต่างจากกอรมนเก่ายุครัฐบาลไทยรักไทย ซึ่งในเวลานั้นไม่ต่างสุสานทหารแก่พลันที่ทักษิณชินวัตรเดินทางกลับไทยและมีการจัดตั้งรัฐบาลสลายขั้ว นักเศรษฐศาสตร์รุ่นใหม่จึงมองว่าทักษิณและเพื่อไทยไม่ต่างจากหัวแถวอนุรักษ์นิยมใหม่ จังหวะที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรขยับขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นักวิชาการกลุ่มนี้จึงฟันธงว่านี่คือแผนการสืบทอดอำนาจและการคืนสู่อำนาจของทักษิณหลังพ้นโทษปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยิ่งเห็นนายกเศรษฐาออกมาการันตีว่าไม่ยุบกอรมน ยิ่งเผยให้เห็นความสำเร็จของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเดิมที่ต้องการสลายขั้วพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ดึงเพื่อไทยเป็นพันธมิตรและโดดเดี่ยวพรรคก้าวไกล สุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมเปิดเผยว่ากลุ่มสสเพื่อไทยอยากให้ปรับภารกิจไม่ใช่ยุบกอรมนเหมือนบางพรรคอยากให้ปรับภารกิจคือสิ่งที่ซ้ำซ้อนให้ลดลง เน้นสนับสนุนความมั่นคงต่างๆของประเทศ เช่นเศรษฐกิจ วัฒนธรรม คุณภาพชีวิต ไม่ใช่สร้างความขัดแย้งในสังคม ย้อนไปยุคสงครามเย็นแม้จะมีพรบป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่ก็ไม่ได้มีบทบัญญัติเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกอรมนโดยตรงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมัยรัฐบาลชวน มีการยกเลิกกฎหมายคอมมิวนิสต์กอรมนที่สวนรื่นฤดี ก็มีสภาพไม่ต่างจากสุสานทหารแก่ โดยนายกชวนก็มีแนวคิดยุบเลิกกอรมน แต่ก็หมดอำนาจไปเสียก่อน สมัยรัฐบาลทักษิณชินวัตรมีการดึงกอรมนไปช่วยงานการเมืองแบบลับๆหลายคนคงจำบทบาทของพลเอกพัลลภปิ่นมณีสมัยที่ช่วยราชการอยู่กอรมนกับหน่วยพิเศษในภารกิจเลือกตั้ง ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก ทักษิณดำเนินการปฏิรูประบบราชการ ทีมที่ปรึกษานายกเสนอให้ยุบกอรมน ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.และกองบัญชาการผสมพลเรือน ตำรวจทหารที่ สี่สิบสาม หรือพตท สี่สิบสาม ปรากฏว่ารัฐบาลทักษิณยุบสอบต.และพตท สี่สิบสาม แต่กอรมนกลับรอดถูกยุบแบบไม่น่าเชื่อ ต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหตุการณ์ปล้นปืนที่นราธิวาสทำให้ไฟใต้ปะทุขึ้น พลเอกชวลิตยงใจยุทธรองนายกรัฐมนตรีใช้กลไกกอรมนดับไฟใต้ โดยมีพลเอกพัลลภปิ่นมณีเป็นรองผอรมน คนปลายด้ามขวานยังจำภาพพลเอกพัลลภรองผอรมนกับกรณีกรือเซะ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ไม่มีวันลืมหลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ได้ตราพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อรองรับหน่วยงานกอรมน กอรมน ยุคขิงแก่ต่างจากกอรมน ยุคสงครามเย็นเพราะมีกฎหมายรองรับโดยตรงเป็นครั้งแรกโดยภารกิจให้แก้ไขปัญหาภาคใต้ ยาเสพติด แรงงานต่างด้าว และปัญหาอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมัยที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ใช้ประโยชน์จากกอรมนโฉมใหม่เหมือนกัน โดยดึงตัวพลเอกพัลลภปิ่นมณีเข้ามาช่วยงานในกอรมน ว่ากันว่านายกยิ่งลักษณ์ต้องการให้พลเอกพัลลภปฏิบัติหน้าที่แทนและใช้อำนาจแทนในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือผอ.กอรมน แต่ติดข้อกฎหมายจึงแต่งตั้งไม่ได้ ตอนนั้นทางฝ่ายทักษิณอยากให้พลเอกพัลลภมาคุมกอรมนเพื่อคานอำนาจกับกองทัพภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.สมัยโน้นแสดงว่าเครือข่ายการเมืองของทักษิณก็มองเห็นว่ากอรมนยุคใหม่มีอำนาจกว้างขวางและอาจนำใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองได้ยุบกอรมนเจอด่านสกัดเปิดลิสต์ร่างกฎหมายเขย่ากองทัพพรบยกเลิกพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือที่เรียกกันว่าร่างพรบยุบกอรมนของสสพรรคก้าวไกลที่นำโดยรอมฎอนปันจอสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเข้าชื่อร่วมกันกับสสภายในพรรคเสนอต่อสภาเป็นร่างพรบเกี่ยวกับการเงิน ทำให้ต้องไปเข้าองค์ประกอบตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่บัญญัติว่าการเสนอร่างพรบต่อสภาหากเป็นร่างพรบเกี่ยวด้วยการเงินจะเสนอได้ก็ต่อเมื่อมีคำรับรองของนายกรัฐมนตรีที่ก็คือเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีต้องเซ็นชื่อรับรองให้ทางสภาถึงจะบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการพิจารณาของสภาได้โดยหากนายเศรษฐาไม่เซ็นรับรองก็ไม่สามารถส่งร่างพรบดังกล่าวไปบรรจุเข้าสู่การพิจารณาของสภาได้ ซึ่งท่าทีของเศรษฐานายกที่เป็นผอ.กอรมนโดยตำแหน่งประกาศหลังไปตรวจเยี่ยมที่ทำการตึกกอรมนและร่วมประชุมใหญ่กอรมนครั้งแรกเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยยืนยันจะไม่มีการยุบกอรมนและรัฐบาลไม่มีนโยบายยุบกอรมน นั่นเท่ากับว่าทำให้โอกาสที่ร่างพรบยุบกอรมนของก้าวไกลมีสิทธิ์เป็นหมันไม่ถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมของสภาได้ถ้าเศรษฐาไม่เซ็นรับรองและพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำรัฐบาลไม่เอาด้วยกับแนวทางการยุบกอรมนของพรรคก้าวไกลมันจึงทำให้ก้าวไกลต้องเปิดเกมรุกไม่ยอมตกอยู่ในที่ตั้งจึงมีการโหมสร้างกระแสทางการเมืองไม่เห็นด้วยกับท่าทีของเศรษฐาที่ชิงประกาศไม่ให้มีการยุบกอรมนทั้งที่สภายังไม่ได้มีการพิจารณาร่างพรบดังกล่าว ว่าไปแล้วปฏิกิริยาการเมืองดังกล่าวของก้าวไกลไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายเพราะร่างพรบยุบกอรมนคืออีกหนึ่งร่างกฎหมายสำคัญของก้าวไกลในการชูธงปฏิรูปกองทัพในช่วงหาเสียงที่ผ่านมาอีกทั้งก้าวไกลเชื่อว่าฐานเสียงของตัวเองน่าจะเอาด้วยกับการยุบกอรมน จับจังหวะการขยับตัวของก้าวไกลที่ยังไม่ยอมแพ้ในการจะดันร่างพรบยุบกอรมนเข้าสภาให้ได้พบว่าก้าวไกลเน้นเคลื่อนตัวโดยตีไปที่จุดอ่อนของกอรมน เช่นเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีของกอรมน แต่ละปีที่ได้ปีละหลายพันล้านบาทบางปีก็ได้เกือบ เก้าพัน ล้านบาทและมีงบลับจำนวนมากที่เปิดช่องให้กอรมนนำไปใช้ทำภารกิจของกองทัพและฝ่ายการเมืองที่คุมกอรมนเช่นการให้ข้อมูลว่าเอาแค่สี่ปีที่ผ่านมากอรมนได้งบร่วม สามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบห้า ล้าน ห้าแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทตั้งแต่หลังเลือกตั้งรอบที่แล้วโดยงบสี่ปีดังกล่าวคือในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเป็นผอ.กอรมน แยกเป็นรายปีได้ดังนี้งบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ล้าน หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ แปดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้าน เจ็ดแสนเจ็ดพันเก้าร้อย บาทงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้าน แปดแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท และงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เท่ากับปีละขั้นต่ำ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทที่สูงกว่าบางกระทรวง เช่นกระทรวงพลังงานที่ได้งบแค่ปีละ สองพัน ล้านบาท ทั้งที่กอรมนมีสถานะเป็นหน่วยงานระดับกรมในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี รวมถึงการให้ข้อมูลว่าตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา นับแต่มีการฟื้นกอรมนขึ้นมาอีกครั้งในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กอรมน.ได้งบประมาณรายจ่ายรวมกันมากถึง หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทส่วนท่าทีอย่างเป็นทางการของก้าวไกลเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ก้าวไกลส่งรอมฎอนปันจอ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลแกนนำในการเสนอร่างพรบให้ยุบกอรมนไปแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่รัฐสภารอมฎอนย้ำว่าการยกเลิกกอรมนเพื่อทำให้เรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องของประชาชนพลเรือนไม่ใช่ผูกขาดอยู่เพียงแค่บทบาทและหน้าที่ของกองทัพแต่ต้องทำให้พลเรือนเป็นใหญ่โดยที่ผ่านมากอรมนมีข้อกล่าวหามากในเรื่องการใช้งบประมาณที่มากเกินจริงมีความไม่โปร่งใสในการบริหารกำลังพลจึงเป็นเหตุให้เสนอยกเลิกกอรมนเพื่อปฏิรูปงานความมั่นคงทั้งหมด โดยสสก้าวไกลผู้นี้ได้แสดงท่าทีชัดเจนในเชิงดักคอกดดันการเมืองไปถึงเศรษฐาว่าควรลงนามรับรองร่างพรบยุบกอรมนเพื่อให้สภาได้ใช้เวทีอภิปรายร่างพรบดังกล่าวหากนายกไม่ให้คำรับรองอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลพลเรือนที่ควรจะมีอำนาจเหนือกว่ากองทัพมัวหมองไป อย่างไรก็ตามขณะนี้อยู่ในช่วงปิดสมัยประชุมสภาที่จะกลับมาเปิดอีกครั้ง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกลางเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ต้องรอดูว่าเมื่อสภาเปิดและครบกำหนดการนำร่างพรบยุบกอรมนไปรับฟังความคิดเห็นประชาชนที่ตอนนี้ทำอยู่ผ่านเว็บไซต์ของสภาเมื่อสภาเปิดก็ต้องรอวัดใจกันว่าเศรษฐาจะเซ็นรับรองให้เอาร่างพรบยุบกอรมนเข้าสภาหรือไม่และเมื่อเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของสภาในช่วงบ่ายของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพบว่าในช่องแบบสอบถามความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับร่างพรบยุบกอรมน มีการตั้งคำถามเช่นท่านเห็นด้วยกับการยุบกอรมนหรือไม่โดยมีคำถามสำคัญคือคำถามสุดท้ายที่ว่าท่านเห็นสมควรให้ร่างพระราชบัญญัตินี้ผ่านเป็นกฎหมายหรือไม่โดยมีช่องให้กรอกสามคำตอบคือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยงดออกเสียงซึ่งผู้ที่จะเข้าไปแสดงความเห็นจะต้องกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักด้วยความเห็นดังกล่าวจึงจะได้รับการบันทึกไว้พบว่าข้อมูลจนถึงช่วงบ่ายวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมามีผู้แสดงความคิดเห็น สี่หมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนเห็นด้วย ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วย เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ งดออกเสียง ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือเสียงสะท้อนจากประชาชนที่แสดงความคิดเห็นต่อการเสนอร่างดังกล่าวของสสพรรคก้าวไกลที่เป็นการให้ความเห็นแบบต้องมีตัวตนยืนยันปั่นยากและน่าจะทำให้ก้าวไกลต้องกลับมาตั้งหลักเหมือนกันว่าจะขยับเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร เพราะตอนนี้ก็ยังมีร่างพรบสำคัญสำคัญของพรรคก้าวไกลที่จ่อจะพิจารณาในที่ประชุมสภาสมัยหน้าที่หลายฉบับเป็นการเขย่ากองทัพอย่างเห็นได้ชัดเช่นร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมฉบับที่พศที่เสนอโดยเรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุขสสกทมพรรคก้าวไกลและคณะที่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการเปิดรับฟังความคิดเห็นประชาชนเช่นกันโดยมีเนื้อหาสำคัญเช่นให้นำระบบคุณธรรมมาใช้ในการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลของกองทัพการยกเลิกประกาศกฎอัยการศึกการปรับโครงสร้างสภากลาโหมหรือบอร์ดแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลใหม่เช่นการให้มีสมาชิกสภากลาโหมผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกินห้าคนที่รัฐมนตรีกลาโหมซึ่งมาจากฝ่ายการเมืองเป็นผู้แต่งตั้งตามมติคณะรัฐมนตรีที่ก็คือการทำให้ฝ่ายการเมืองคุมเสียงข้างมากในสภากลาโหมเพื่อจะให้มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการแต่งตั้งโผทหารประจำปีนั่นเองปฏิบัติการเขย่าทัพลดอำนาจท็อปบูธของก้าวไกลผ่านการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับกองทัพในยุคที่ความสัมพันธ์ของผู้นำเหล่าทัพกับเศรษฐาและรัฐบาลเพื่อไทยยังหวานชื่นประเมินแล้วด้วยเสียงสสในสภาของพรรคก้าวไกลที่น้อยกว่าฝ่ายรัฐบาลมากทำให้โอกาสจะเขย่าแบบแรงๆหรือทั้งโครงสร้างน่าจะทำได้ยากหากเพื่อไทยไม่รับลูกด้วยทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก ดอท เน็ต และ ไทยโพสต์ ดอท เน็ต ครับ